พระพุทธรูปทองวัดไตรมิตรพระพุทธรูปทองวัดไตรมิตรเนี่ยสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระขุนรามคำแหงมหาราชแต่พระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดา ก็สร้างขึ้นในสมัย พระมหาธรรมราชาลิไทยซึ่งเป็นพระราชนัดดา การศึกษาพระพุทธศิลป์เหล่านี้เป็นตัวอย่างอันหล่อหลอมจิตใจของชนชาติไทยซึ่งผลิตขึ้นมาเป็นพุทธบูชาเพราะว่าคนที่จะสร้างพระพุทธรูปนั้น คนโบราณเขาสร้างกันด้วยความเคารพผู้ที่บริจาคทรัพย์เพื่อสร้างก็เป็นผู้มีจิตใจละเอียดอ่อน ในช่างที่สร้างก็สร้างด้วยความประทับใจในพุทธคุณมาอย่างดีเลิศแล้วเพราะฉะนั้นจึงได้แกะแม่พิมพ์ออกมาเป็นรูปอันงดงามมีชีวิตจิตใจมองดูแล้วก็ทำให้เราเกิดความสำนึกขึ้นว่าท่านผู้เป็นเจ้าของรูปนี้คือผู้ที่อุดมด้วยพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระกรุณาธิคุณอย่างเต็มเปี่ยมอันนี้ก็เป็นศิลปะแบบคลาสสิกในสมัยสุโขทัยอันนี้นะนักปราชญ์ตะวันตกเขาก็ยอมรับว่าในสมัยนั้นน่ะเมื่อ800 ปีมาแล้วในขณะที่ยุโรปเองซึ่งอย่างประเทศอิตาลีซึ่งเป็นแม่แบบของศิลปินน่ะยังไม่สามารถที่จะผลิตหุ่นใหญ่ๆที่หล่อด้วยโลหะขนาดโตกว่าคนตั้ง 2-3 เท่า แต่คนไทยในสมัยสุโขทัยนั้นสามารถหล่อหลอมพระพุทธรูปองค์ขนาดมหึมาใหญ่กว่าคนตั้งหลายเท่ายกตัวอย่างเช่นพระศรีสักยมุนีปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วิหารวัดสุทัศน์พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระหล่อใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หน้าตักตั้ง3 วาเศษหน้าตักของพระศรีสักยมุนีเป็นพระหล่อองค์ใหญ่ที่สุดไม่ใช่พระปูนปั้นนะครับพระปูนปั้นองค์ใหญ่ที่สุดนะคือ หลวงพ่อวัดเขาพระงาม องค์ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่ในประเทศไทยในโลกด้วยซ้ำไป พระเกตุมะพระศกแต่ละเม็ดน่ะเอาไหกระเทียมสร้างเอาไหกระเทียมลูกหนึ่งก็เท่าพระศกเม็ดหนึ่ง เขาพระงามลพบุรีเนี่ยแต่ว่าในทางศิลปะแล้วไม่มีค่าเพราะว่าไม่งาม เขาพระงามนี่นะ